แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะดินตะกอนจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้เข้ามาทับถมคูที่ขุดไว้รอบเกาะอย่างรวดเร็ว พระสมุทรเจดีย์จึงต้องถูกปล่อยให้ติดกับแผ่นดิน หมดสิ้นความเป็นเกาะอย่างสิ้นเชิงมาจนถึงปัจจุบัน ทำไมต้องห่มผ้าพระสมุทรเจดีย์แรม5ค่ำเดือน 11 การนำผ้าแดงขึ้นห่มองค์พระเจดีย์หรือพระปาง โดยทั่วไปนั้นมีวัตถุประสงค์หลัก2ประการ คือ ประการที่1เป็นการแสดงความเคารพสักการะต่อพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่บนพระเจดีย์หรือพระปางนั้น และประการที่2เป็นการแจ้งให้ผู้คนที่อยู่ห่างไกลจากพระเจดีย์หรือพระปางนั้นได้ทราบว่ามีการเริ่มต้นงานนมัสการแล้ว จากการสังเกตผ้าแดงที่ห่มใหม่ เนื่องจากสมัยโบราณมิได้มีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย ชาวบ้านจะสังเกตผ้าแดงที่ห่มอยู่บนองค์เจดีย์หรือพระปาง เมื่อมีการเปลี่ยนผ้าใหม่ ซึ่งมองเห็นได้แต่ไกล ชาวบ้านก็จะเดินทางมาร่วมงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ ในส่วนของพระสมุทรเจดีย์นั้นสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีการนำผ้าแดงขึ้นห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ตั้งแต่การสมโภชพระสมุทรเจดีย์องค์แรกในสมัยรัชกาลที่ 3 ภายหลังจากการสร้างเสร็จสิ้นและได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ซึ่งน่าจะเป็นช่วงเดือน 7 หรือเดือน 8 เพราะการก่อสร้างพระสมุทรเจดีย์องค์แรกเสร็จสิ้นในวันพุธขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 แต่ปัจจุบันการห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์จะตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ซึ่งวันดังกล่าวไม่ตรงกับวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจัดสร้างพระสมุทรเจดีย์แต่อย่างใด จึงมีคำถามว่าเหตุใดบรรพบุรุษ จึงถือเอาวันแรม 5 ค่ำเดือน 11 มาเป็นวันห่มผ้าพระสมุทรเจดีย์ ซึ่งคำถามนี้เป็นเรื่องที่เป็นปริศนามาเป็นเวลานาน แม้แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับพระสมุทรเจดีย์ก็มีความสงสัยเช่นเดียวกัน จากการพูดคุยกับผู้อาวุโสและปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปากคลองบางปรากฏ และจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆแล้วนำมาสรุปรวมเพื่อหาเหตุผลจึงได้คำตอบว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่ตั้งของชุมชนหลายเชื้อชาติโดยที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นที่ตั้งของพระสมุทรเจดีย์เป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีนพระประแดงเป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายมอญและบางพลีเป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายสยาม เมื่อมีงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่บริเวณปากแม่น้ำมีความต้องการที่จะหาดอกบัวมาใช้ในการนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์แต่เนื่องจากบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงพระประแดงเป็นน้ำกร่อยบัวไม่สามารถขึ้นได้ แต่ดอกบัวจะมีมากบริเวณบางพลี อันเป็นที่ตั้งของชุมชนไทยเชื้อสายสยาม คนไทยเชื้อสายมอญและคนไทยเชื้อสายจีน จึงได้ร่วมกันจัดงานประเพณีในชุมชน ให้เกี่ยวเนื่องสานสัมพันธ์กัน เพื่อนำดอกบัวมานมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ตามลำดับดังนี้ ภายหลังจากออกพรรษาเข้าสู่หน้าทอดกฐินในวันแรม1ค่ำเดือน 11 คนไทยเชื้อสายสยามที่บางพลีจะจัดงานประเพณีรับบัว ด้วยการเก็บดอกบัวจากแหล่งต่างๆ รวบรวมไว้ จากนั้นชาวไทยเชื้อสายมอญที่พระประแดง จะพายเรือเข้าคลองสำโรงไปยังบางพลีเพื่อรับดอกบัวจากชาวไทยเชื้อสายสยามที่บางพลีมาเก็บไว้ที่พระประแดง และเริ่มงานประจำปีในวันแรม2ค่ำเดือน 11 จนถึงวันแรม4ค่ำเดือน 11 จากนั้นในวันแรม5ค่ำเดือน 11 ชาวไทยเชื้อสายจีน จะล่องเรืออัญเชิญผ้าแดงห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ไปยังอำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อไปรับดอกบัวจากชาวไทยมานมัสการพระสมุทรเจดีย์ในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ด้วยเหตุนี้บรรพบุรุษจึงกำหนดวันแรม5ค่ำเดือน 11 เป็นวันห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ ทำไมตระกูลรุ่งแจ้งจึงเป็นผู้ห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ผู้ที่ได้รับเกียรติให้ปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นประจำต่อเนื่องทุกปีนั้นจะต้องเป็นผู้ชายในตระกูลรุ่งแจ้งเท่านั้นถ้าถามว่าเหตุใดจึงต้องเป็นตระกูลรุ่งแจ้งเท่านั้นที่ได้รับเกียรติให้ปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์จึงเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปรวมทั้งชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์ได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษ แต่ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้จากการพูดคุยกับนายบุญธรรมรุ่นแจ้งอายุ 85 ปี ซึ่งเป็นบุคคลในตระกูลรุ่งแจ้งรุ่นที่ 3 ที่รับผิดชอบในการห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์รวมทั้งปราชญ์ชาวบ้านและผู้อาวุโสที่อยู่ใกล้เคียงกับพระสมุทรเจดีย์ ทำให้ทราบว่าพระสมุทรเจดีย์องค์แรกที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 นั้นมีความสูงไม่มากนักและเป็นรูปทรงมีมุมมีเหลี่ยมสะดวกต่อการปีนขึ้นไปห่มผ้าจึงไม่มีปัญหาในการหาบุคคลขึ้นไปห่มผ้า ต่อมาเมื่อมีการสร้างพระสมุทรเจดีย์องค์ที่ 2 ในสมัยรัชกาลที่ 4 สวมทับองค์พระสมุทรเจดีย์องค์เดิม องค์พระสมุทรเจดีย์จึงมีความสูงขึ้นมากและมีรูปทรงที่ยากต่อการปีนขึ้นไปทำให้เป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งในการปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ ครั้งเมื่อมีการแห่ผ้าแดงมายังองค์พระสมุทรเจดีย์ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดอาสาปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์เพราะกลัวว่าจะตกลงมาตายมีเรื่องเล่ามาว่าได้มีการนำนักโทษประหารมาทำหน้าที่ห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์แต่นักโทษเหล่านั้นก็ไม่กล้าปีนขึ้นไป นายเจียมงามขำซึ่งมีที่ดินอยู่ใกล้พระสมุทรเจดีย์และได้บริจาคทรัพย์ตั้งโรงทานอยู่ในบริเวณพระสมุทรเจดีย์จึงจ้างให้นายรอดรุ่งแจ้งซึ่งเป็นลูกจ้างเฝ้าสวนให้กับนายเจียมงามขำเป็นเงิน40 บาทหรือ1ช่างให้ปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ นายรอดรุ่งแจ้งซึ่งเป็นผู้ที่มีรูปร่างเล็กคล่องตัวได้ปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์จนสำเร็จได้รับคำชื่นชมและเคารพนับถือจากประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก ภายหลังนายรอดรุ่งแจ้งได้มีฝึกหัดถ่ายทอดให้นายจำรัดและนายบางรุ่งแจ้งซึ่งเป็นบุตรชายเป็นผู้ปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์เรื่อยมาเป็นรุ่นที่สอง สำหรับนายบางรุ่งแจ้งนั้นได้ฝึกหัดและถ่ายทอดให้ลูกชายคือนายบุญธรรมรุ่งแจ้งเป็นผู้ปีนขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์รุ่นที่3และทำให้บุคคลในตระกูลรุ่งแจ้งได้รับเกียรติให้ห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน